สวัสดีครับอยู่กับผมพันหมอในวิวติ้นและอยู่ในเกม Arena Breakout part ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า part ที่เท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้แล้ว ในคลิปนี้นะฮะ เราก็ยังอยู่กับปืน เอส วี ดี ปืนลูกรักประจำตัวของผมในเกมอื่น ไม่ใช่เกมนี้ <laughs> แต่ที่แตกต่างออกไปจาก part ก่อนก็คือเดี๋ยววันนี้เราจะมาลง map Nautic เพิ่มนะฮะ Nautic เป็น map ที่ผมเคยชอบเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันเป็น map ที่ซุ่มยิงกันมันมากอะดักทางออกกันฉุกละหุกชิบหาย เดี๋ยวเราไปลุยกัน ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด เก้าโมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อ เพื่อนเรามันยังหลุดออกจากตรงนั้นไม่ได้อีกเหรอ อยู่ตรงนั้นก็เสียเปรียบนะเพื่อนออกมาเถอะ โคตรอยากช่วยเลยว่ะ แต่ตรงที่มันไปอยู่อ่ะ ผมจะต้องวิ่งลงไปที่โล่งๆ ไม่ก็แบบไปชิดตัวมาเลยถึงจะได้ยิงอ่ะ ไม่อยากเสี่ยง แต่สุดท้ายแล้วเพื่อนเราก็ต้านทานอำนาจของฝั่งตรงข้ามไม่ไหวก็โดนเก็บตายห่าไป ตัวผมที่เจ็บใจว่าสุดท้ายก็ต้องได้วิ่งออกคนเดียว ก็ทำได้แค่รอฮะ ภาวนาว่ามันจะวิ่งผ่านทางนี้ แต่ดูเหมือนว่าของในตัวเพื่อนเราเนี่ยจะเยอะพอตัวไม่รู้ไปหามาจากไหนเพิ่งต้นเกมเอง มันใช้เวลารู้อยู่นานสักพักหนึ่งเลยแหละ อาจจะเป็นเพราะดักคนที่จะไปออกอยู่ก็ได้ แต่สุดท้ายมันก็มาฮะ แมงบดจะมามันก็วิ่งผ่านหน้ากูไปจุดหนึ่งเลยเนาะ ไม่ให้ได้ตั้งตัวเลยเปรตนี่ แวะหน่อยแวะหน่อย โอ้โห ซัดเป้งเต็มหนึ่งไม่แตก ไอ้ซาดหมวกอย่างหนา เสร็จไปหนึ่ง ส่วนที่เหลือไม่รู้ว่าเดสมอลเล่หรือยัง ตอนแรกก็กะจะรอจนกว่าเพื่อนมันจะมาเช็ค แต่เผอิญว่าบอทที่ผมปล่อยไว้มันไปยิงอะไรเข้าไม่รู้ หันไปแค่หางตาก็เห็นกับเหล่าเซิร์ฟเวอร์ที่จะวิ่งมาออกอย่างมีความหวัง ตัวแรกให้ผ่านถือว่าทำทุน <laughs> วิ่งเตลิดเปิดเปิงไปเลย ไม่ต้องหันกลับมาไอ้หนู ไม่ใช่เรื่องง่ายดอกเด้อที่จะรอดจากลูก เจ็ด บี ที อ่ะไอ้น้อง โดยเฉพาะเข้าหัวที่บางๆของแกแล้วด้วยอ่ะ อืม ไม่น่าจะอยู่แฮะ น่าจะรีบวิ่งออกโดยไวแล้วล่ะ ผมชอบซุ่มนะ มันเล่นง่ายสบายดีอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยาก แค่หาจุดซุ่มดีๆ แล้วก็ เล็ง ยิง ลุดของออก แค่นั้นเลย เพราะงั้นแล้วเนี่ยไอจุดดักที่แบบเจ๋งๆเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ดักยังไงให้คนมันคาดไม่ถึงนี่แหละสุดยอด มันคือศิลปะ แต่พอมาดูคลิปผมที่ผ่านมาแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยเออเดี๋ยวเราจะไปรูทศพตัวนั้นกันดีกว่า เออผมไม่ค่อยดักจุดที่ คนคาดไม่ถึงนะ ส่วนใหญ่ก็ไปมีอะไรอะไปดักอยู่บนหลังรถหรือไม่ก็อย่างตรงเนี้ยเออมันเป็นจุดที่คนเห็นง่ายอะไรด้วย ไม่ได้อยู่เหนือการคาดเดาอะไรมาก เพราะผมก็เลยมาคิดว่าผมไม่ได้อยากดักจุดที่มันไม่เห็นเราแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมแค่อยากให้มันแบบมีความระทึกอยู่บ้างอะไรประมาณนั้นแหละมั้ง แบบว่าผมต้องการหาความสนุกอะเล่นแบบไม่ตายเลยเขาคงหมดสนุกพอดีอะ <laughs> เหมือนกับคนเราที่ต้องการสู้กับคนเก่งๆนั่นแหละ มีคนคิดแบบนี้ไหมเนี่ย หลังผ่านไปสี่นาทีผมก็ได้ไปรู้ตัวที่สองที่ผมยิงไปก่อน เพราะว่าผมอยากรู้ว่าเพื่อนมันที่ผมปล่อยไปเนี่ยดักผมอยู่หรือเปล่า ถ้าดักอยู่จริงๆอย่างน้อยๆผมก็เสียแค่ของของผม ไม่ได้เสียของตัวแรกไปให้แก่พวกนี้ เรียกว่ายังไงเดียถ้าจะศูนย์แรงศูนย์เปล่า ผมก็อยากให้มันศูนย์เปล่าเพราะว่าผมโยนของพวกนั้นทิ้งดีกว่า มีใครก็ไม่รู้เอาไปใช้ต่อนะ จะบอกว่าผมไม่มีน้ำใจนักกีฬาหรือไม่ จี จี ก็ได้นะ แต่ผมจะ easy แทนนะ <laughs> พอ loot ของตัวที่สองเสร็จผมก็เลย let's go ทุดงไปยังตัวแรกต่อ แม้ตัวที่สองของจะไม่เท่าไหร่ แต่ตัวแรกนี่ผมบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบ น่าจะเป็นปืนของเพื่อนมันด้วยแหละที่แบกออก ผมมั่นใจเลย เพราะตอนที่พวกมัน fight กับเพื่อนผมอยู่ มันไม่มีตี้อื่นเป็นมือที่สามแล้ว มีแค่ตี้มันกับตี้พวกผม นั่นก็หมายความว่าตี้นี้เคลียร์ ไอ้บอสเฮียนี่ ระดับความแม่นยำกูให้เลย สี่ลบ กูจะโดนบอทเหลาก่อนไหมเนี่ยไอ้เฮียเอ้ยของก็ตั้งเยอะกูอยากออกไอ้เฮียกูออกเถอะ และถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยหมวกที่มันใส่มาเป็นหมวกหกส่วนเกราะเป็นเกราะสี่ผมมั่นใจได้เลยว่ามันน่าจะสับเกราะตัวเองออกและเอาเกราะเพื่อนมันมาใส่ประมาณนั้น ผมเดาว่าเกราะมันอาจจะโดนเพื่อนผมละลายจนพรุนหมดแล้วล่ะ นี่ยังไม่รวมของในกระเป๋ามันอีกนะ ปืนอีกเพียบเลย เวนเยอะชิบเป่ง ไอเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง item ในเกมซะด้วยว่าอะไรต้องเก็บไม่เก็บ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย พอโดหมดจนเรียบผมก็วิ่งออกโดยทันควันโดยหวังว่าจะไม่มีไอ้หน้าหมีตัวไหนมานอนดักอยู่ในพุ่มหญ้าสวรรณานะ โคตรน่ากลัวเลยเวลามีของเต็มๆแล้วต้องมาวิ่งออกเนี่ยไหนดูซิมาดูผลประกอบการกันหน่อย เขาเรียกว่ายิงน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยโอ้เจ็ดแสนเก้าเย็ดโด นี่ยังเหลือช่องว่างตั้งสามช่องได้ยังไงเนี่ย เก็บอะไรมาก็ได้ จะได้เพิ่มมูลค่าหน่อยเวน อะไรไม่จำเป็นก็โยนทิ้งไป โถ่เอ้ยประหยัดทำไมวะ แต่ก็ two kill double tap baby มาต่อกันในแมตช์ที่สองของ map Nautic เรามาเกิดฝั่งขวาสุดของ map เรียกได้ว่าหมู่บ้านปีศาจ และหลังจากที่ผมวิ่งมาครึ่ง map ก็เกือบครึ่ง map ผมก็ได้ยินเสียงปืนดังมาจากเอ่อไม่รู้สิเอ่อที่บำบัดเด็กดื้อเหรอมั้ง ผมและพรรคพวกใช่พรรคพวกที่ไม่ได้ตายต้นเกม ได้พากันบุกเข้าไปในโรงบำบัดเด็กโง่ เอ้ยโรงบำบัดบ่อขี้โดยทันที โอ้ยมึงก็วิ่งกันไวเกิน <laughs> ลูกพี่กูยังวิ่งตามใครไม่ทันเลย รู้นะว่าหิวคิวแต่ใจเย็นกันก่อนก็ได้โอ้กูแย่งไม่ทันใครหรอก โอ้ยอดใส่อดใส่กูอดเลย ถ้าไม่มีไอ้ต้นไม้จิ้มฟันข้างหน้าผมต้านเอาไว้แล้วก็ผมยิงมันเป็นคนแรกแล้ว แต่ไม่น่าจะทัน พอเพื่อนเราซัดก่อนก็ปล่อยมันซัดไปแล้วกันนะฮะ รู้หน้าที่ตัวเองเป็นพอ สวยครับพี่น้อง ต้องอย่างนั้นสิทีมของฉันไม่ได้มีดีแค่วิ่งเข้าไปแจกคิวให้มัน และต้องซัดมันให้ได้อีกด้วย เอาละเราต้องทำหน้าที่ support ที่ดีบ้างแล้วกันนะ ก็คือ flank ข้างระวังหลังให้เพื่อน เราไม่ต้องไปเน้น kill มากก็ได้ฮะ อย่างน้อยถ้าตานี้ไม่ได้อะไร ตาหน้าก็ยังมีให้ลองใหม่ มองได้ไงดีอยู่เนี่ย ฮึบ อ่า แบม two tap เห็นไหมไม่ต้องรีบ ถ้ามันอยากได้เดี๋ยวมันก็มาเอง ต่อไปก็ report ฮะ ลบหนึ่ง let's go ส่งหมายสาร sniper ไปเรียบร้อย fuck yeah baby เอาล่ะดูเหมือนว่าเพื่อนเราจะมีความเป็นคนคุณธรรมอยู่บ้างนะ ไม่ loot ของมั่วหรือเปล่าวะ ไม่แหละ เอาล่ะตัวนี้เป็นตัวเอ่อเกาะ C เอ็ม พี ไฟ อ่ะฮะน่าจะเป็นลูกเจาะเนื้อด้วย เจ๋งดีแต่มีสองคนเหรอฮะมีสองคนเองเหรอ ไม่จริงนะเราเล่นหรือเปล่าเนี่ย What the fuck dude กำจัดชาวสิงคโปร์สองคนเรียบร้อย ต่อไปก็อู้เกาะดี เมื่อกี้เหมือนได้ยินคำว่าถอยนะ ใช่ไหมเพื่อนบอกว่า retreat แสดงว่ามันต้องได้ของดี ของดีตั้งแต่ต้นเกมบอกเลยว่าของแดงไม่ก็ของทองหลัก สองสามแสน up แน่ๆไม่งั้นมันมันไม่ได้จะบอกว่า retreat แน่นอนอะเดี๋ยวดูก่อนมาอาจจะไม่ได้หมายถึงออกก็ได้แม่งหมายถึงออกครับไอสัตว์โอ้โห และแถมไม่ได้ออกธรรมดานะ มาเจอส้นตีนระหว่างทางออกด้วย กูยังข้ามสะพานแม่น้ำสแควร์ไม่เสร็จเลยไอ้เปรต เดี๋ยวผมจะตั้งฐานตรงต้นสะพานนี่แหละ มันเป็นมุมที่เห็นได้ชัดที่สุดละ แค่ต้อง ไอ้แม่งแม่งโคตรดื้อเลยสี่เม็ดแล้วนะ ถ้าไม่ติดว่ามันหลบไปได้กินเม็ดที่ห้าแน่นอนอะโอ้โห กู sniper เพื่อน follow เดี๋ยวกูก็ได้ตายแบบโชว์โง่หรอกไอ้เหี้ย มันไม่ไหวเว้ย โอกาสแบบนี้ทีไรไม่เคยจะกล้ายิงเลย <laughs> แบบว่าตาหนึ่งผมไม่ได้ค่อยฟาร์มหรอกนะจริงผม มันยิงแล้วนี่หว่า น่าจะยิงไม่โดนเพื่อนแล้วนะแมตช์แมตช์หนึ่งผมแทบไม่ฟาร์มเลยนะจริง ผมจะยิงคนซะเป็นส่วนใหญ่ เป็นหนึ่งสาเหตุที่ผมไม่มีตังค์ในคลังเยอะก็ได้นะ แต่ก็ไม่หมดนะ เล่นได้เรื่อยๆอ่ะ โอเค ถือว่ามันเอาตัวรอดอยู่เว้ย แบบว่าคลิปเกมในแนวนี้ส่วนใหญ่แล้วมันก็ต้องเป็นคลิปอ่าคนมาไล่ยิง ผมแม่งวิ่งจวดเลยเว้ยไอ้นี่ แบบคุณลองเปิดคลิปอะไรหน้าดูดิ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคลิปยิงซะส่วนใหญ่อะแหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเอ่อตื่นเต้นอะดรีนาลีนสูบฉีดอะไรประมาณนั้นอะถ้าแบบสิบคลิปเป็นคลิปฟาร์มอย่างเดียว มันก็ไม่ถูกใจสายส่วนมากหรอมั้ง มันเลยต้องปนๆกันไป แต่ของผมชอบยิงมากกว่า ก็เลยจะไม่มีช่วงที่แบบไปเปิดกล่องฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เลย อย่างที่เห็นกันในหลายๆคลิปมานะ ถ้าไม่เล่นเป็นตัว squad play หรืออะไรพวกเนี้ย มันอาจจะเป็นนิสัยเสียไปแล้วก็ได้นะ แบบว่าฟาร์มไปสุดท้ายติดการปะทะ พอฟาร์มไปเยอะๆ พอได้ยินเสียงปืนก็วิ่งไปยิงกับเขา พอเสียก็นั่นแหละ ร้อนอ่ะ ก็เลยอาจจะมีคติที่ว่า เออเดี๋ยวลองให้เขาฟาร์มมาให้ก็ได้ท้ายเกมเดี๋ยวก็ไปไล่ยิงเขาเอาอะไรเงี้ย จริงๆ ถ้าจะให้พูดผมน่าจะเป็นพวกชอบเสพติดการปะทะแบบว่าการต่อสู้มากกว่าแบบได้วัดเชิงอะไรพวกนี้กับศัตรูผมว่าหนุกกว่า ผมเลยอยากเล่น Gray Zone ไงเพราะว่าหญ้าอะไรมันมันทำมาสมจริงอะไรเงี้ยหญ้ามันมองไกลๆไม่หาย ถ้าระยะไม่ไกลพอ แล้วมันสามารถใช้ทักษะแบบได้เยอะ ตัวสุดท้ายน่าจะหลอนจัดวิ่งเข้าไปแอบในโรงเก็บบ่อขี้ขนาดใหญ่เอาละผมจะไม่ตามไปหรอกนะเอาจริงก็เพื่อนน่าจะเคลียร์ของหมดแล้วผมก็จะออกกันละ ไม่น่าจะมีอะไรให้สานต่อแล้วล่ะเออถ้าจะให้พูดตามตรงวิธีที่ผมเล่นมาทั้งหมดเนี่ย มันต้องใช้เวลาเล่นอยู่หลายแมตช์เลยนะโดยที่ไม่ฟาร์มอ่ะส่วนใหญ่ผมจะให้เพื่อนยิงผมจะยิงไม่ทันเขาหรอกหรือไม่ก็แบบปล่อยจังหวะ ให้เพื่อนยิงดีกว่าถ้าผมยิงอาจจะพลาดแล้วมันรู้ตัวผมก็จะปล่อยให้เพื่อนเข้าไปเล่นแม่งเลยถึงแม้ว่าโอกาสนั้นผมจะยิงได้ก็เถอะแต่แบบมันจะอาจจะเสี่ยงเกินผมก็ไม่เอาอะไรเงี้ยมันเลยต้องเล่นหลายแมตช์หน่อยกว่าจะได้เป็นคลิปคลิปนึงอ่าอะไรประมาณนั้นมันต้องใช้เวลาเยอะแต่ผมก็ enjoy นะแค่คลิปออกมาสนุกก็น่าจะเป็นเป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วล่ะเอาจริงอ่าบ่นอะไรไม่รู้มาตั้งครึ่งคลิปหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณที่มารับชมหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์รักดูนะผม fuck you baby fuck yeah เอ้าเฮียตัวเดียวเองเหรอยัดเค